เมื่อวาน ก่อนฉันเช้านี้ก็ได้พูดถึง แมวตัวหนึ่ง ซึ่งเกิดพลัดกับเจ้าของขณะที่ ไปเที่ยวอุทยาน หลังจากที่เจ้าของ หาแล้วหาอีกไม่เจอก็กลับบ้าน แต่แมวตัวนั้นเนี่ย พอหาเจ้าของไม่เจอก็ สิ่งเดียวที่ทำนะก็คือ หาทางกลับบ้าน เราก็ใช้เวลาต้อง2 เดือนกว่านะ เดินทาง ถึง 1,400 หรือ 1,500 กิโลเมตร จนเกือบจะถึงบ้านอยู่แล้ว มี คนเรียก คนเจอแมวแล้วก็ติดต่อเจ้าของให้มารับ เจ้าของนี่ ทึ่งมากนะ ที่แมวตัวนี้ ดันด้น เดินทาง 1,500 กิโลเมตร เรียกว่าเดินถ้าเดินทุกวัน ก็คงใช้เวลา ก็คงเดินวันละ25 กิโล ซึ่ง สำหรับคนธรรมดานี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะ แต่นี่แมวตัวเล็กๆเนี่ยเดินต้อง25 กิโลต่อวัน คงจะหิวโหยคงจะลำบาก แต่ก็ไม่ยอมแพ้ มุ่งหน้าที่จะ กลับไปให้ถึงบ้านอย่างเดียว แสดงถึงความผูกพันนะกับบ้านมาก และไม่ใช่ แมวหรือสัตว์ ที่ เราเลี้ยงจนคุ้นนะที่เขาผูกพันกับบ้านเนี่ย คนก็เหมือนกันนะ คนนี่มีความผูกพันกับบ้านมาก อย่างเมื่อวานนี้ก็เล่าถึงเด็กคนหนึ่งซึ่ง อายุแค่5 ขวบนะเป็นชาวอินเดีย พลัดกับพี่ชาย ที่สถานีรถไฟไกลบ้าน แล้วก็ ไม่ด้วยความไม่รู้ภาษาก็ ขึ้นรถไฟผิดขบวน ปรากฏว่ารถไฟนี่พา ออกห่างไกลจากบ้าน จนไปถึงเมืองกัลกัตตา แล้วก็ไม่รู้จะ หาทางกลับบ้านยังไง ตอนหลังก็มีคนรับ ไปเลี้ยงเป็นฝรั่ง พาไปถึงออสเตรเลีย พออายุ 25 นี่ก็ หาทาง กลับไปบ้าน ใช้ความสามารถทุกอย่างที่มี บอกว่ากลับไปบ้านได้นะ ข้ามน้ำข้ามทะเล จนกระทั่งไปถึงบ้านที่ตัวเองเคยอยู่เมื่อตอนอายุ5 ขวบ อันนี้มันสะท้อนถึง ความรู้สึกผูกพันกับบ้านนะ แม้ว่าตัวเองมีบ้านอยู่แล้วนะแต่มันเป็นบ้านที่ อยู่ตอนโต แต่ว่าบ้านที่ อยู่มาตั้งแต่เล็กเนี่ย ก็ยังไม่ลืมเลือนไปจากนะจิตใจ แล้วก็หาทางกลับบ้าน กลับไปเจอแม่ กลับไปเจอพี่ กลับไปเจอสิ่งแวดล้อมที่เคยคุ้นเคยตอนวัยเด็ก อันนี้มันสะท้อนอย่างหนึ่งความรู้สึกผูกพันกับบ้านนะที่มีอยู่ในมนุษย์ คนเราเนี่ยมีความผูกพันกับบ้านมาก นะ แม้ว่าจะ เตร็ดเตร่หรือละเหเร่ร่อน อาจจะเพราะ ชอบผจญภัย ต้องการเห็นอะไรใหม่ๆหรือเป็นเพราะว่า ภารกิจการงานก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายนี่ก็ อดคิดถึงบ้านไม่ได้ และแม้จะ ไม่ได้รู้สึกคิดถึงบ้านนะแต่ว่าในส่วนลึกเนี่ยมัน มีความรู้สึก โหยหา มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย เป็นล่ามให้กับ วิทยากรฝรั่ง คนที่มาอบรมก็เป็นคนไทย มีคราวหนึ่งวิทยากรฝรั่งก็สัมภาษณ์ วัยรุ่นคนหนึ่ง วัยรุ่นคนนี้ก็เป็นคน ต่างจังหวัดนะแล้วก็มา ทำงานที่กรุงเทพ ก็เรียกว่าห่างบ้านมานาน แกก็เล่าถึงความรู้สึกนะที่ ห่างบ้าน รู้สึกเหงารู้สึกว้าเหว่ ปรากฏว่าคนที่เป็นล่ามเนี่ย เป็นล่ามนะเป็นคนไทยเนี่ย แปลไปแปลมาก็ เกิดร้องไห้ขึ้นมาเลยสะอื้นเลย ล่ามคนนี้นี่ เป็นคนที่เดินทางต่างประเทศ เป็นว่าเล่นเลย เพราะว่า มีความสามารถนะเป็นวิทยากรให้กับ กลุ่มต่างๆนะ โดยเฉพาะในเอเชีย ไปเป็นวิทยากรไปเป็นผู้บรรยาย ก็ดูเหมือนแกมีความสนุกนะตื่นเต้นกับการที่ได้ไปช่วยเหลือกลุ่มเล็กๆน้อยๆในบังกลาเทศอังอินเดีย พม่าจีน และแกไม่รู้สึกตัวเลยนะตัวเองเนี่ยโหยหาบ้าน จนกระทั่งมาเป็นล่ามแปล นะเรื่องของหนุ่ม ที่บ้านอยู่ต่างจังหวัด แกไปแปลไปแปลมาแกก็สะอื้นขึ้นมาเลย คนก็ตกใจนะว่าอยู่ดีแก โหขึ้นมาได้ยังไง แล้วแกตอนหลังก็พอ รู้สึกดีขึ้นแกก็บอกเนี่ย ไม่เคยนึกมาก่อนนะว่าตัวเองเนี่ย โหยหาบ้าน บ้านมีนะแต่ว่าไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่ เดินทางไป นะ เป็นวิทยากรตามที่ต่างๆ ก็สนุกนะ แต่ไม่รู้ตัวเลยนะว่าลึกๆเนี่ยมันมีความโหยหาบ้าน จนกระทั่งพอได้แปล ให้กับฝรั่งเนี่ยเกิดอินนะ เพราะว่าสิ่งที่ชายหนุ่มคนนั้นพูดให้กับวิทยากรฝรั่งเนี่ยมันก็ไม่ต่างจาก สิ่งที่แกรู้สึกนะแต่ไม่เคยรู้มาก่อน แกก็เลยรู้ว่าโอ้โหเรานี่ก็ โหยหาบ้านเหมือนกัน บ้านมีแต่ไม่ค่อยได้อยู่ อันนี้จะว่าไปแล้วมันก็เป็น ความรู้สึกส่วนลึกของผู้คนนะ เพราะนั้นใครที่เป็นคนเร่ร่อนไร้บ้านนี่จะได้เป็นคนน่าสงสารมาก เพราะว่า นอกจาก ต้องพลัดถิ่นหาใครที่อยู่แล้วก็เจอความไม่สะดวกสบายไม่มีที่หลับที่นอนที่ปลอดภัยแล้ว มันไม่ใช่แค่ความไม่สะดวกสบายทางกายนะแต่มัน เป็นความรู้สึก ว้าเหว่เคว้งคว้าง ในส่วนลึกของใจ เพราะบ้านเนี่ยมันหมายถึงที่ที่ มีคนต้อนรับเป็นที่รักของผู้คน เป็นที่ที่ตัวเองเนี่ยมีพื้นที่ แล้วก็ได้รับความอบอุ่น มันเป็นเรื่องของใจนะ ไม่ใช่เป็นเรื่องของกายเท่านั้น หลายคนเนี่ยแม้ว่าจะ อยู่ในที่ที่สะดวกสบาย แต่ว่า ถ้ามันไม่ใช่บ้านนะที่ตัวเองคุ้นเคยเนี่ย ก็จะรู้สึก เคว้งคว้าง อาจจะอยู่ใน กรงทองนะ หรือในปราสาทราชวัง ที่สบายนะ แต่มันไม่ใช่บ้าน ยิ่งถ้าติดคุกได้แล้วนี่หลายคนนี่จะคิดถึงบ้านมาก ไอ้ตอนที่ไม่ติดคุกนี่ไม่รู้สึกนะ เพราะว่า อาจจะยังมีโอกาสได้กลับบ้านแต่พอติดคุกนี่ มันอยู่ห่างจากบ้าน ก็เริ่ม รู้สึกได้ถึงความโหยหา เพราะบ้านมันเป็นที่ที่ให้ความอบอุ่นทางใจ เป็นที่ที่เรามีอิสระ เป็นที่ที่เราได้ฝังราก แต่มนุษย์เราก็มีความสามารถนะ ในการที่จะปักหลักที่ใดที่หนึ่งแล้ว สถาปนาเป็นบ้านได้ อย่างบางคนนี่ติดคุกนี่ต้อง50 ปี ตั้งแต่ยังหนุ่มเนี่ย พ่อแม่ก็ตายหมดแล้ว จนกระทั่ง คุกนี่กลายเป็นบ้าน ตัวตน ก็ มีพื้นที่เนี่ยก็ในคุกนี่แหละ คนรู้จักก็ คนในคุกนี่แหละจะกลายเป็นครอบครัวใหม่ก็ได้ แม้จะไม่มีอิสระ แต่มันมีความรู้สึกอบอุ่น คนเหล่านี้นี่พอออกจากคุกไปนี่ แย่เลยนะ เคว้งเลย มันไม่ต่างจากคนเร่ร่อน ไร้บ้าน ทั้งที่มีอิสระนะ แต่ว่ามันทุกข์มากเพราะว่าพลัดพรากจาก ที่ที่ตัวเองเนี่ย ถือเป็นบ้าน ทั้งที่ใครๆเรียกว่าคุกนะแต่ว่ามันเป็นบ้านสำหรับเขา บางคนออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยรู้สึกชีวิตมันว่างเปล่าไร้คุณค่า ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม จะกลับก็กลับไม่ได้เพราะว่า ไม่ได้ทำผิดอะไร บางคนก็ฆ่าตัวตายเลยนะ เพราะว่า ไม่มีที่ไป เพราะว่าไม่มีบ้าน ที่ ตัวเองรู้สึกผูกพันด้วย ไอ้บ้านที่ตัวเองผูกพันก็กลับไปไม่ได้เพราะมัน นะ เป็นคุกที่จะต้อนรับหรือเปิดรับเฉพาะคนที่มีคดีเท่านั้นแหละ งั้นบ้านนี่มันเป็นสิ่งที่ มีความหมายต่อจิตใจของผู้คน แต่เวลาพูดถึงบ้านเนี่ยนะ เรามักจะนึกถึงสถานที่ นะ แล้วก็มีผู้คน อยู่ในบ้านนะอาจจะเป็นพ่อแม่จะเป็น ลูกหลานจะเป็นคู่ครอง หรือถึงไม่มีคนเลยนะก็ยังมีสัตว์ เลี้ยง มีต้นไม้ที่คุ้นเคย แต่มันมีบ้านอีกชนิดหนึ่งนะที่มันมีความหมายลึกซึ้งทางใจมากเนี่ย บ้านนี้ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยสถานที่นะ เพราะอยู่ที่ใจนะ อยู่ที่ใจ แล้วคนจำนวนมากก็ไม่รู้นะว่า มันมีบ้านชนิดนี้เนี่ยอยู่ที่ใจ อาจจะเคย สัมผัส อาจจะเคยได้อยู่ บ้านแบบนี้แต่ว่า ก็พลัดพรากจากบ้าน แบบนี้มานาน จิตใจก็เหมือนกับคนไร้บ้านระเหเร่ร่อน บ้านที่ว่าเนี่ยนะถ้าพูดสั้นๆเนี่ย ก็คือความรู้สึกตัวนะ หลายคนเนี่ย เคยสัมผัสกับความรู้สึกตัวมาก่อน แต่หลังจากนั้นแล้วก็ เหินห่าง เพราะว่า เพราะไหลไปตามอารมณ์ นะ ถูกอารมณ์ต่างๆชักพาไป ความสนุกสนานมั่งความตื่นเต้นมั่ง นะ รวมทั้งความโศกความเศร้าความเครียด คนที่ เร่ร่อนไร้บ้านเนี่ย หาความสุขใจได้ยาก ฉันใดเนี่ยคนที่ ห่างไกลจิตใจที่ห่างไกลจากความรู้สึกตัวเนี่ยมันก็ เต็มไปด้วยความทุกข์เหมือนกัน แต่ว่า ไอ้การที่เราเหเร่ร่อนเนี่ย มันก็มีเสน่ห์นะ เพราะว่ามันมีความตื่นเต้นมันมีความสนุกสนาน มันมีสิ่งเร้า ก็มันก็วัยรุ่นนะวัยรุ่นเนี่ย จะไม่ค่อยอยากจะอยู่บ้านไม่ค่อยอยากจะกลับบ้าน เพราะว่า มีที่เที่ยวนะผับบาร์ มีที่ที่ได้ผจญภัย นะ หรือว่ามีอะไรที่เพลิดเพลิน จนกระทั่ง นะไม่รู้สึกอยากจะกลับบ้าน แต่ก็ไม่ใช่ว่ามีความสุขนะเพราะว่า ชีวิตที่ เต็มไปด้วยสิ่งเร้าเนี่ยมันก็มีทั้งความเครียดความทุกข์ บางคนก็ติดยาติดพนัน นะ แต่ว่ารสชาติ ของสิ่งเสพสิ่งเร้าเนี่ยมันก็ทำให้ รู้สึกว่าชีวิตที่ผจญภัยนี่มันมีเสน่ห์ แต่พอถึงจุดหนึ่งก็จะรู้สึกนะเคว้งคว้างว้าเหว แล้วก็โหยหาในการที่ได้กลับบ้าน แต่บางคนไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหนแล้ว มันก็เหมือนกับจิตใจนะจิตใจที่เคย สัมผัสความรู้สึกตัว แต่แล้วพอ ถูกความหลงมันพาไป เพลิดเพลินกับความหลงหรือว่าระหกระเหินไปกับความหลงเนี่ย จนกระทั่งมีความรู้สึกเหมือนคนไร้บ้าน ก็ทุกข์นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ หาทางออกได้อย่างไรก็ ไป หมกมุ่นกับสิ่งเร้าอื่นๆนะ แต่พอได้กลับมารู้สึกตัวเนี่ย จะรู้สึกเลยนะโอ้นี่แหละคือบ้านของเรา แต่ว่า อาจจะ ไม่คุ้น แล้วก็รู้สึกว่า อย่างอื่นมันมีเสน่ห์มากกว่าก็เผลอออกไป นะ แต่พอไป เพลิดเพลินหลงไหลไปกับสิ่งเร้ามากๆมันก็รู้สึกว่านั่นไม่ใช่ อยากจะกลับมานะกลับบ้าน แต่พอกลับบ้านแล้วก็อยากจะออกไปอีกเหมือนกับคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า แต่ถ้าเกิดว่าได้สัมผัสกับบ้านได้อยู่กับบ้านนานๆอยู่คืออยู่กับความรู้สึกตัวนานๆนะ มันก็จะเริ่ม รู้สึกว่าเนี่ยใช่แล้วล่ะ สิ่งที่เรา ควรทำกับจิตใจของเราคือให้ใจของเราได้ กลับมาบ้านบ่อยๆ กลับมาอยู่ความรู้สึกตัว แม้ว่าจะอยู่ได้ประเดี๋ยวประดาว แล้วก็ มีสิ่งเร้ากระตุ้นให้ออกไประเหเร่ร่อน แต่ถ้าหากว่า ได้กลับมา ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากลับมาสัมผัสความรู้สึกตัวเนี่ย ต่อไปก็จะรู้สึกว่าเนี่ยความรู้สึกตัวเนี่ยมันใช่ แล้วก็จะมีแรงต้านทานที่จะไม่หลงไหลไปกับสิ่งเร้าภายนอก เพราะรู้ว่า พอไปเพลิดเพลินกับสิ่งเร้า รูปรสกลิ่นเสียงหรือแสงสี นะความอร่อยอร่อย การกินดื่มเที่ยว เล่น มันก็สนุกชั่วคราวแล้วก็ตามมาด้วยความทุกข์ความเครียด เมื่อคนที่วัยรุ่นหรือคนหนุ่มสาวจำนวนไม่น้อยที่ ใช้ชีวิตอยู่กับการกินการดื่มการเที่ยวการเล่นสุดท้ายก็รู้สึกเคว้ง นะ แต่ก็ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไร เพราะเขาไม่รู้ว่ามันมี ภาวะหนึ่งที่ สามารถจะดับความทุกข์ในใจเขาได้ อย่างที่บอกนะคนเราเนี่ยโหยหาบ้าน แต่บางทีก็ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหน ถ้าเป็นบ้านที่เป็นสถานที่นี้ก็ยังพอจะรู้อยู่บ้าง แต่ถ้าเป็นภาวะทางจิตใจเนี่ย โหยหาก็จริงนะแต่ไม่รู้มันอยู่ไหน แต่พอได้สัมผัสความรู้สึกตัว บ่อยๆเนี่ย มันก็ รู้เลยนะว่าใช่ นะ ให้การ ปฏิบัติธรรมการเจริญสติเนี่ยจริงๆแล้วก็คือการพาใจให้กลับมา กลับมาบ้าน กลับมาสู่ความรู้เนื้อรู้ตัว นะ แล้วก็สามารถจะจดจำได้ นะ และพอจดจำได้เนี่ยยามใดที่เราเผลอไหลไปข้างนอก นะ ลืมเนื้อลืมตัว ก็รู้แล้วนะโอ้นี่เรา เผลอไปแล้ว นะความรู้สึกนะที่ อบอุ่นใจความรู้สึกโปร่งเบาสบายเนี่ยมันก็จะ เชิญชวนให้เราเนี่ยกลับมา และถ้าว่าเราสัมผัสกับบ้านชนิดนี้เนี่ย แม้เราจะใช้ชีวิตอย่างพเนจรหรือเดินทางไกล นะ ออกจากบ้านที่เราเคยอยู่ที่เคยเติบโตมา แต่ถึงตอนนั้น พอเรารู้จักบ้านของใจแล้วเนี่ยมันก็ ไอ้ความโหยหาบ้าน ที่เคยถือกำเนิดมามันก็จะ ไม่รุนแรงนะ เราก็พบนะคน ฝรั่งจำนวนไม่น้อยเนี่ยที่เดินทาง มา เมืองไทยเพื่อแสวงหาอะไรบางอย่าง สุดท้ายก็เพราะว่าเนี่ย บ้านที่แท้จริงมัน ไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ในใจเขา เพราะนั้นแม้จะ อยู่เมืองไทยห่างไกลจากบ้านเป็นพันๆกิโล ก็ไม่รู้สึกเหงาไม่รู้สึกโหยหา เพราะว่าพบบ้านที่แท้จริงแล้ว และบางครั้งกว่าจะพบบ้านที่แท้จริงก็อาจต้องเดินทางไกลนะ อย่างพระฝรั่งจำนวนมากเนี่ย เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามทวีป แล้วพอเพราะว่ามันมีบ้าน ได้พบบ้านที่แท้จริงของใจเนี่ย บางทีเราก็ต้องเดินทางไกลนะกว่าจะพบว่า บ้านที่แท้จริงอยู่ที่ใจหรือสิ่งที่ ภาวะที่เรา ใฝ่ฝันโหยหามันไม่ได้อยู่ที่ไหนที่ใจเรา แต่บางคนอย่างพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาก็ได้ นะเพียงแต่ว่าต้อง นะ เดินทางมาวัดมาหาครูบาอาจารย์ แล้วก็มาฝึกจิตฝึกใจ ให้มีสติ ที่สามารถพาใจเนี่ยกลับมา อยู่กับความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับความรู้สึกตัวได้ แต่ความเคยชินนะที่เคยหลงนะ มันก็ ทำให้เรา อยู่บ้านไม่ได้นาน เหมือนกับวัยรุ่นใจแตกนะ วัยรุ่นใจแตกนี่จะอยู่บ้านเนี่ย ไม่ค่อยอยากอยู่ แต่พ่อแม่นี่จะไปบังคับลูกให้อยู่บ้าน มันก็ยิ่งแล้วใหญ่เพราะเขายิ่งรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่บ้านนี่คือคุก บ้านเนี่ยคือที่ที่เราเข้าและออกได้ มีอิสระ และการปฏิบัติเนี่ยถ้าเราทำให้ ใจเนี่ย สามารถมีอิสระ ที่จะมาและจะไปได้ อยู่กับความรู้สึกตัว แล้วก็บางครั้งก็ ออกจากความรู้สึกตัวไปเพลิดเพลินกับสิ่งเร้าภายนอก โดยที่ไม่บังคับให้เขาต้องอยู่กับความรู้สึกตัวหรือบังคับให้อยู่กับเนื้อกับตัว ทีละน้อยทีละน้อยเนี่ยใจก็จะเริ่มรู้สึกว่าเนี่ย ไอ้เนื้อตัวเนี่ยหรือกายเนี่ยนะมันคือบ้าน ทีแรกก็ทำให้กายนี้เป็นบ้านก่อน โดยที่ไม่บังคับจิตให้มันอยู่กับกาย มันอยากจะไปก็ไป แต่พอไปแล้วเนี่ยก็ชวนให้เขากลับมา พอกลับมาบ่อยๆกลับมาบ่อยๆก็เริ่มรู้สึก คุ้นกับความรู้สึกตัวคุ้นกับการอยู่กับเนื้อกับตัว และเพราะว่ามันเบาสบาย พอใจกลับมารู้เนื้อรู้ตัวเมื่อไหร่ความทุกข์ที่เกิดจากการหลงไหลหลงไปจมอยู่กับอดีต หรือลอยไปอนาคตหรือถลำเข้าไปในอารมณ์มันหมดไป นี่ความสบาย ก็จะพอใจ เหมือนกับวัยรุ่นเนี่ยถ้าหากว่าพ่อแม่ไม่บังคับ ให้ลูกต้องอยู่บ้านลูกจะอยู่ก็ได้จะไปก็ได้ แต่พอ ลูกวัยรุ่นไปสักพักก็รู้สึกว่า ไอ้ที่ไปท่องเที่ยวระเหเร่ร่อนนี่มันก็สนุกนะแต่มันเหนื่อยล้า มันไม่ใช่ แล้วเขาก็จะกลับ มาที่บ้าน ใจเราก็เหมือนกันนะเวลามัน ถ้าหากว่าได้สัมผัสความรู้เนื้อรู้ตัวรู้จักอยู่กับเนื้อกับตัวเอากายเป็นบ้าน พอเราเหเร่ร่อนไปกับอารมณ์ รู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้ากลับมารู้สึกพอกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวกลับมารู้สึกตัวสบาย ก็อยากจะกลับมา และนี่แหละเป็นวิธีที่จะช่วยทำให้ใจเนี่ยมัน นะ พอใจการอยู่บ้าน แล้วก็ อยู่ได้เรื่อยๆแล้วก็จะพบสิ่งดีๆ นะที่มาเพราะความรู้สึกตัว แต่ก่อนความรู้สึกตัวเกิดขึ้นได้เมื่อใจมาอยู่กับกายอยู่กับเนื้อกับตัว แต่ตอนหลังเนี่ยสามารถที่จะ ตอนหลังก็พบว่าเนี่ยแค่อยู่กับปัจจุบัน นะ ปัจจุบันนั่นแหละนะคือบ้าน ที่อำนวยเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา แล้วคนเราถ้ามีบ้านแบบนี้ถ้าจิตใจไม่ได้รู้จักบ้านแบบนี้เนี่ย ก็จะมีที่พึ่งนะเป็นที่พึ่งอันเกษม เพราะสามารถที่จะ ทำให้ความทุกข์ต่างๆเนี่ย ที่เคยบีบคั้นใจ มันบรรเทาเบาบางหรือทำให้ จิตหลุดออกจากความทุกข์ได้ มันก็เริ่มจากความรู้สึกตัว แล้วก็นำไปสู่ภาวะอื่นๆที่ ตามมาโดยเฉพาะภาวะที่ หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น นะเพราะว่ามีปัญญาเข้าใจความจริง นะของกายและใจว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ฉะนั้นภาวะความรู้สึกตัวเนี่ยมันเป็นบ้านที่เราต้อง นะ ทำความคุ้นเคยให้มากๆนะ และเวลาเราทุกข์เนี่ยก็ให้รู้ว่าเป็นเพราะเรา ห่างไกลจากบ้านชนิดนี้ เพราะตอนนั้นใจเรามันเป็นจิตจรจัดหรือไร้บ้าน ก็จึงมีความทุกข์ เมื่อใดกลับมา บ้านกลับมาอยู่กับความรู้เนื้อรู้ตัว ก็จะมีความอบอุ่นใจขึ้นมา